คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็โอเคนะทุกคนนะก็มาอยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม เปิดอัปเดตระบบมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า สาวถ้ำที่มันจ่ายเราเนี่ยอยู่บ่อยๆอัปเดตมารอบนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เกมจะน่าเล่นอยู่ไหมนะ พาทุนกันมา 3,000 นี่ครับ ขอ auto กันไปที่ bet 20ละกันนะทุกคนนะ เป็น bet ปกติที่เวลาเราเล่นกันนะฮะ สายทุน เยอะสักหน่อย เฮ้ยยังไงเพื่อน scatter สะโอ้จัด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 เลยจัดเลย จัดเลยอัปเดตมาจัดเลยเนี่ยฮะ ของฟรีอีกแล้วนะครับผม มาลุ้นกัน10หมุนนะครับผมอ่ะลุ้นกันต่อข้างในเนี่ยฮะ ดอกเขียวดอกนี้อ่ะวายชักมายังไงเพื่อน โอ้ยเปียดขาด ของฟรีเนี่ยไม่ได้หวังเยอะนะ กะจะมาเป็นสายซื้อสักหน่อยนี่ครับวันนี้ มาปุ๊บก็เข้าปั๊บมาปั๊บปั๊บเข้าปุ๊บปุ๊บ <laughs> ก่อนปิดเราได้มาแล้วนะฮะนิดหน่อยนะครับ ไหลๆไปเพื่อน แหม่ นิดหน่อยจริงๆนะ โอ้ยดอกม่วง ช่องหนึ่งไม่ตกเนี่ย ขอแบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจนะ อะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ตกจริงว่ะ ลักกี้จะได้หรือเปล่าเนี่ยลักกี้ลักกี้อัปเดตระบบมานะครับ ไม่หัวส้ม ยังไงเพื่อนอีกสักรอบไหม scatter ลุ้นกันต่อทุกคน เอ้ยเข้าบ่อยว่ะมีสิทธิ์นะแบบนี้ถ้าเราซื้อเข้าก็ มีสิทธิ์ลุ้นแน่ เคไปเพื่อนดอกนี้วิบวับยังไง ยับยับยังไง แหม่ หมุนสุดท้ายเนี่ย ก็กำไรอะครับทุกคน เรามาต่อที่ bet 40นะครับผม ไม่ต้องรีบนะ เผื่อจะได้ของฟรีสัก bet 40อีกสักรอบนะ เอากำไรมาหมุนต่อเนี่ย ยังไงเพื่อนยัดเปียดเงียบจังวะ ไม่น่าชมมาเลยเนี่ย ไอ้ซื้อ แหม่ไม่มาว่ะ กำไรไหลเป็นน้ำเลยเย็ดเปียก ไปเพื่อนไปอีกนิดนึง ตูมตามดอกนี้ไม่แตกในฟรีนะเมื่อกี้นะ โอ้ยไม่จ่ายจริงว่ะเบ็ดสี่ ดอกเขียวดอกนี้ยังไงเพื่อน ฮึส อะไรไหมดอกนี้ถ้าไหลปั๊บซื้อเข้าแน่ ยังไงเพื่อนอีกนิดนึง จุ๊บโอ้โหได้อยู่ ยังไงเพื่อน ไม่หมดแล้วนะเย็ดเปียด ป้าบก็ให้เนี่ยซื้อเข้าที่เบ็ด40นะครับ จ่ายกันไปที่ 2,000 เหลือทุนของเราเหลืออยู่1,000 เดียวนะ ไหลไปเพื่อน ติ๊กตอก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  ได้อยู่ดอกนี้ยังไงเพื่อนวายชักมาโอ้ยแล้วยังสวยเอเต็มแผง ยังไงเพื่อน อีกนิดนึงเพื่อน ดอกเขียวยังไง แม่นะแม่ได้ใส่สบงกันแล้วเนี่ย ดอกนี้พระยิ้มเลยนะครับกำไรมา2468นะ อันติกันไปแบบเบาๆก่อน Super Mega Win เนี่ย4404นะครับดอกแรกมาแล้ว ฟรีสปินจ่ายอยู่นะดอกเขียวดอกนี้1120ยังไงเพื่อน ไหลต่อยาวๆไหม10ดอกนี้432ยังไงเพื่อน KY ชักมาเพื่อนโอ้โหเลยอย่างเฟี้ยว เลี้ยวเลยครับยังไงเพื่อน J ต่อเอา Y ชักมาโอ้โหยังไหลเปียด1352ใส่สบงแล้วส่งอันตีอีกหนึ่งดอกนะเพื่อนๆนะ <laughs> แม่ไหลๆไป ของฟรีไม่ค่อยจ่ายนะเพราะเราซื้อพับลงทุนสักนิดสักหน่อยแม่ ไหลแบบย้อยๆเลยเนี่ย4088นะครับอ่ะ สองดอกนี้ล่อไป 8,500 ไม่อะไรอย่างยับยับยุยี่เลย ไปเพื่อนไป ยังไงเพื่อนอีกดอกนึงไม่มาเลยนะทุกคนนะคูณ28นะฮะ ยอดรวมการแตกนะครับ8556แม่เราใสๆจริงๆเลย เชือดนิ่มๆ เชือดนิ่มๆเราควรจะพอหรือไปต่อดี หูซ้ายหูขวาเนี่ยทะเลาะกัน ทุกครั้งที่แตกนะครับเว้นกันนะเว้นกันก่อนนะ ลัคกี้ แจ้งมาในหลังปรับปรุง ได้อยู่นะฮะสาวทำซื้อข้าวยังโหด โหดฝุดๆเดี๋ยวปั่นเศษทิ้งกันดีกว่า เอาเศษทิ้งกันเอาให้ถึงหมื่นแล้วกันนะขาดอีก331คิดว่าไม่ยากหรอก ปั่น 2-3 ทีก็น่าจะได้แล้วเนาะ มาแป๊บเดียวจริงๆนะฮะมาปุ๊บแล้วก็เข้าเลยนะ เลยยังสุด ไปเพื่อนไป ยังไงเพื่อน scatter ของฟรียังไงเพื่อนจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยไม่อยากลงทุนยังไงเพื่อน scatter ช่องสุดท้ายยังไงเพื่อนจัดไปดีแม่ย้อยมีแถม60นะฮะ ยิ้มหวานกันอีกแล้วนี่ครับผม มาฟาดกันอีกหนึ่งดอกนะครับของวีนะฮะ ขอแบบไหลๆเหมือนเมื่อกี้เลยนะ โอ้ยเฟืองฟ้า เย็ดเปียด ไม่จ่าย คูณก่อนคูณก่อนยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน เฮ้ย10ต่อสวย ยังไงเพื่อนไหลไหมโอ้ยวายลงถูกช่องดอกนี้ 3,200 อันตีกันไปเบาๆอีกแล้วเนี่ย พระยิ้มแฉ่งเลยเนี่ยผม <laughs> มันเจ็ดยับยิงว้า super mega win นี่ครับดอกนี้3624นะฮะ เย็ดเปียดยอดขึ้นไปที่13แล้ว ยังไงเพื่อนอีก3หมุน ดอกเขียวดอกนี้1008ยังไงเพื่อน แม่นะแม่นะ มาแป๊บๆเอากำไรไปหมื่นอีกแล้วเนี่ยกับช่วง lucky หลังปรับปรุงอัปเดตนะฮะ วิบวับ วิบวับ หมุนสุดท้ายยังไงเพื่อน ไม่ให้แล้วนะทุกคนนะ เราคิดว่าเราไม่ควรจะอยู่ต่อแล้วนะครับ ช่วงเช้าก่อนปิดอัปเดตก็มาเหลากันแล้วได้ไปแล้วนะ หลังเปิดก็มาเหลากันอีกสักหนึ่งรอบแล้วอย่างสุด โอเคนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเคียร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับฝากกดติดตามทุกช่องของเคียร์ด้วยนะครับแล้วมาเจอคลิปหน้านะครับว่าจะมาด้วยเกมอะไรแต่จะเป็นค่ายของค่าย PP PG หรือโจ๊กเกอร์มาด้วยทุนเท่าไหร่ในช่วง lucky เวลาไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม
My fever's rising down inside.